ไม่ต้องจด แต่ถ้ามันยังไม่มีนักเรียนจดเพิ่มไปนะคะ เราเริ่มที่คำว่า short นักเรียนทำขั้นกว่าและขั้นสุดไปเลยค่ะ short เป็น shorter ส่วน superlative คือขั้นสูงสุด เราต้องมี article the นำหน้าด้วยนะคะ เป็น the shortest the shortest มีสิ่งของสามสิ่งคนสามคน เปรียบเทียบกันนะคะ ใครเตี้ยที่สุด short เมื่อกี้นี้ให้ดูเส้น 3 เส้น line A line B and line C ครูถามว่า which is shorter อันไหนสั้นกว่า นักเรียนตอบได้นะคะ และ which is the shortest เส้นไหนสั้นที่สุด shortest the shortest ถ้าสูงสุดจะต้องมี the ด้วยจำไว้นะคะ ต่อไปคำว่า good อ่ะบอกเลยค่ะ comparative อะไรคะ better แล้วก็ the best the best the best ต่อไป cheap อันนี้แปลว่าอะไรคะ cheap ราคาถูกนะคะ ส่วน sheep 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 ที่แปลว่าแกะ สะกดยังไงคะ S อันนี้ S S สิงคโปร์นักเรียนจะบอก S สิงคโปร์ใช่ไหมคะ อันนี้ H H อะไรคะ H ฮ่องกง ใช่ป่ะ H ฮ่องกงนี่ S สิงคโปร์นี่ H ฮ่องไม่ให้ H นะคะ เราไม่ออกเสียง H H แปลว่าทำนะเช่น H ยังอะไรอย่างเงี้ยนะS H E E P อันนี้ถ้า S H ต้องทำปากหอหอนะฮะ sheep ทำปากหอหอแล้วออกเสียงมา sheep แต่ถ้า CH นี่ไม่ต้องห่อปากพูดธรรมดาไปเลยค่ะ อันนี้ C H E A P sheep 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 อันนี้ราคาถูก ส่วนอันนี้ห่อปากก่อน sheep sheep เห็นร้องเพลงอะร้องเพลงเวลารอเรือชอบห่อปาก ฉันรักเธอเงี้ย ชอบห่อปาก ไม่ต้องห่อปากเวลาเราพูดภาษาไทย ใช่ไหม แต่ภาษาอังกฤษนะ นิดหนึ่งตัวนี้ sh ต้องห่อปากนะคะ sheep sheep อันนี้แกะ อันนี้ sheep อันนี้ไม่ต้องห่อปากนะคะ ราคาถูกนะคะ มีตัวหนึ่งค่ะนักเรียนชอบออกเสียงคล้ายกัน S H I P อันนี้ออกเสียงสั้น ship ถ้าห่อปากเหมือนกันแต่เสียงสั้นนะคะ ship ลองทำดูนะคะ ไม่เหมือนกัน อ่ะ ไปดูที่สไลด์ค่ะ อ่ะ อันนี้ cheap ถูกกว่า ถูกกว่าอะไรคะ cheaper เติม er ไปเลย ถูกที่สุดค่ะ the cheapest the cheapest หรือ the cheapest เรียบร้อยนะคะ big big ค่ะ เร็ว bigger bigger อ่ะขั้นสูงสุดค่ะ the biggest the biggest ไปเลยนะคะครูต่อเลยนะ อ่ะ ไป เดี๋ยวมีการบ้าน เดี๋ยวมีการบ้านอีกนะให้ไวนะคะ ให้ไว ต้องมือไวนิดนึง safe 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 นี่คือปลอดภัย ปลอดภัย มันมี safe อยู่สองตัว อันนี้ safe f ออกเสียงเป็นแบบ f ใช่ไหมฮะ safe ส่วนอีกตัวหนึ่งคือ S A V E อันนี้ออกเสียงว่า save v v เนี่ยมันจะก้องนะมาดูตัวนี้ค่ะ ตัว V ตัว V ต้องเอาปากกัด เอาฟันกัดที่ริมฝีปากล่าง save save นะ save อันนี้หมายถึงประหยัดเก็บออม save นะส่วน S A V E นี่ไม่ต้อง vibrate ไม่ต้องสั่น save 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 ไปเลย ส่วนอันนี้ต้อง vibrate นิดนึงค่ะ สั่นนิดนึงนะคะ save save เสียงสั่นนิดนึงนะคะแม่ต่อไปนะคะ ปลอดภัย safer ปลอดภัยกว่าที่สุดล่ะคะ the safest ง่ายมากเลยอ้าวต่อไปนะคะคำว่า o older the oldest the เมื่อนำหน้าคำที่ขึ้นต้นด้วยสระ ออกเสียงเออ เอออุอะนะ ต้องลดเสียงเป็นดินะ มีเอออุอะนะ ออกเสียงลดเสียงเป็น the the oldest the older the oldest นะนิดนึงนะนิดนึงนะ ต่อไปค่ะ thin thin นี่อะไรคะ ผอม เอา thin thinner เอาลิ้นออกมา th ต้องเอาลิ้นมาไว้ที่ฟันบนออกมานะ thin thinner thinnest thinnest เบิ้ล n ใช่ไหมคะ thinnest ต่อไปค่ะ Deep deep p deep ลึกลึกนะ deep ขั้นกว่า deeper and the deepest deepest ลึกนะลึกที่สุด ต่อไป long longer และ the longest the longest โอเคอ้าวพูดเลยค่ะ safe safer พูดเอง safest old thin the thinnest deep long the longest นะนักเรียนตั้งใจฟังชั่วโมงนี้เลยนะ แล้วไม่ต้องดูทบทวนก็เข้าใจตั้งใจเลยนะคะ แต่ถ้ากลับไปดูอีกทีหนึ่งก็จะเข้าใจยิ่งขึ้น โอเคไหมเป็นงั้นไหมคะ เป็นนะ monk monk แปลว่าพระนะ Ready ready hey ready yeah ไป อ่ะ ไปค่ะ H I G H high high นี่จะ opposite กับ low แต่อ่านห่างๆกันนิดนึง เออ high low H I G H นั้นเราจะได้คำ adjective ที่มัน opposite กัน high กับ L O W high กับ low สูงและต่ำใช่ไหมคะ เมื่อกี้เราได้อะไรนะคะ O O กับ young อย่างเงี้ยเป็น opposite opposite แปลว่า ตรงกันข้ามโอเคไหมนะคะอ่ะไปค่ะ high ขั้นกว่าค่ะ higher สูงกว่า สูงที่สุด the highest the highest the highest สูงที่สุดนะคะ easy เปลี่ยน y เป็น I เติม er easier and the easiest เห็นไหมคะ the easiest เอานี้ออกเสียงเออใช่ไหมคะเอออ่ะอูนะ easiest the easiest ต่อไปค่ะ good มาอีกแล้ว good อะไรคะ better แล้วก็ the best the best ต่อไปค่ะ เจอแล้วคำนี้ที่ครูบอกไป bad worse และ the worst นี่คือคำ adjective พยางค์เดียวที่เมื่อเป็นขั้นกว่าเราจะเติม er เมื่อเป็นขั้นสุดเราจะเติม est อย่าลืมมี article the นำหน้าด้วย Ready ต่อไปเราจะไปดูคำ adjective ที่ใช้ more และ most เมื่อกี้เราได้ไปกี่คำแล้ว ไปได้ยังคะ โอเค โอเค ไปนะคะนักเรียนไปทางทันไหมคะ ทัน อ่ะเพื่อนตอบแทน More expensive more expensive expensive จะ opposite กับอะไร cheap นะ opposite กับ cheap เมื่อกี้นี้ที่แปลว่าราคาถูก expensive แพง more expensive แพงกว่าค่ะ แต่ถ้าแพงที่สุดล่ะคะ the most expensive ใช้ the most นะคะ beautiful เห็นไหมคะ most beautiful อะไรอีกคะ valuable ใช่ไหม valuable อะไรอีกคะ most valuable อันแรกอะค่ะ อันแรกที่เราพูดไปอะค่ะ valuable expensive boring interesting นะคำยาวๆนิดหนึ่งนะคะ โอเค ต่อไป กิจกรรมที่สองกิจกรรมที่สอง Answer these questions ตอบคำถามเหล่านี้ ตัวอย่างนะคะโรมอ๋อให้โจทย์มาค่ะนักเรียนข้อหนึ่งโจทย์ยาวมากเลย Which city is the hottest? เมืองไหนที่ร้อนที่สุด and the coldest และเมืองไหนที่หนาวที่สุด มีเอาร้อนที่สุดมีอะไรบ้าง London Rome Helsinki คะเขาก็ตอบว่าอะไรคะ Rome is the hottest city โรมเป็นเมืองที่ร้อนที่สุด and Helsinki is the coldest city Helsinki เป็นเมืองที่หนาวเย็นที่สุดนะคะ เหลือ 2 3 4 5 6 นักเรียนทำได้ไหมคะทำมาได้ไหมคะ พรุ่งนี้ไม่เจอกัน วันที่มีเราจะมาเฉลย แต่ให้นักเรียนไปทำมาก่อนนะคะ ไปทำมานะคะ นักเรียนไปค้นคว้ามานะคะ ต่อไปเราก็มาดู ไปพิมพ์เข้าไปเลยค่ะ the hottest city ถูกไหมฮะ the coldest city แล้วมันก็จะออกมานะ พิมพ์ไปที่ไหนคะเข้าไปในเว็บ Google เราก็จะเจอนะคะ ต่อไปแล้วคราวหน้าเรามาบอกกัน บอกเพื่อนปลายทางด้วย อันนี้ข้อ 2 ข้อ 3 เดี๋ยวเราทำพร้อมกันเลยนะคะ Write sentences using the superlative form เขียนประโยคโดยใช้ขั้นสูงสุดนะคะ ตัวอย่างนะคะ ให้มา spaghetti one popular dishes the world ให้นักเรียนนำคำเหล่านี้มาเรียงให้เป็นประโยคที่ถูกต้องค่ะ เราก็หาประธานก่อน ประธานคืออะไร พูดถึงอะไร spaghetti is verb to be นะคะ is ลอกไปเลยค่ะ one of the popular ขั้นสูงสุดต้องมี most ใช่ไหม ก็เป็น is one of the most popular ลอกไปเลยค่ะ dishes in the world นี่คือข้อ 1 นะคะ ต่อไปเราดูข้อ 2 ค่ะ ข้อ 2 The Mona Lisa one valuable paintings the Louvre ที่พิพิธภัณฑ์ Louvre ในประเทศฝรั่งเศสอ่ะว่ายังไงนักเรียนลองทำดูแล้วบอกครูมาเลย ลองทำดูแล้วบอกครูเลยค่ะ นี่คือข้อ 1 นะคะ Spaghetti is one of the most popular dishes in the world นี่คือข้อ 1 ค่ะ ดูโจทย์ข้อ 2 โจทย์ข้อ 2 นะคะ ได้ไหมคะ ประธานคือ the Mona Lisa The Mona Lisa แล้วก็ตามด้วย is one of the most valuable paintings in the Louvre นะ The Mona Lisa is one of the most valuable paintings in the Louvre แล้วเรียนมีเทคนิคทำยังไงก็ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวกลับไปเขียนลงสมุดให้เรียบร้อย ส่งครู ครูตรวจไปแล้วหนึ่งครั้งนะคะ มีลายเซ็นไปแล้วหนึ่งครั้ง มี6/5ส่งมาห้องเดียวน่ารักมาก ขอชมเชยนะ อะไรดีเราต้องชมถูกไหมนะ ความดีเรายกให้นักเรียนหมดเลย ถ้ามีรางวัลให้ครู ถูกต้องไหมค่ะ ถูกต้องนะคะ ไปข้อ 3 ไปดู Mick Jagger ข้อ 3 ค่ะ Mick Jagger famous member The Rolling Stones Rolling Stone เป็นชื่อของอะไรคะ รู้ไหม วงดนตรี The Rolling Stone นะคะ วงดนตรีก็ Mick Jagger เป็น member สมาชิกที่มีชื่อเสียงมากที่สุดในวง The Rolling Stone อ่ะ เสร็จแล้วบอกครูเลย Mick Jagger is the most famous ลอกไปเลยค่ะ member of the Rolling Stone ในการเขียนประโยคเราหาประธานก่อน ว่าเราจะพูดถึงอะไร Mick Jagger ต่อไปหา verb หากริยา กริยาในที่นี้คือเราใช้ verb to be ต่อไปขั้นสูงสุดนะคะ นอกนั้นลอกไปเลยค่ะ ต่อไปข้อที่ 4 This one easy exercises the book เป็น this อะไร This is one of the อะไร The easiest ใช่ไหมคะ Number 4 This is one of the easiest exercises in the book นี่คือแบบฝึกหัดที่ง่ายที่สุดในบรรดาหลาย ๆ แบบฝึกหัดอันนี้ง่ายที่สุดในหนังสือเลย อันนี้นะคะ ข้อที่ 4 ต่อไปข้อที่ 5 number 5 Today happy day my life. Today is the happiest day of my life. ข้อที่ 5 มาแล้ว ฝั่งโน้น เขียนหรือยังคะ Today is the happiest day of my life. Happiest มาจาก happy H A P P Y เปลี่ยน Y เป็น I เติม E S T นะคะ Number 6 Joseph Carras young singer the Tree Turner อ่ะ เป็น is the อะไรคะ youngest singer of the three tenors youngest นะคะ6ข้อ6ข้อนะคะ เสร็จแล้วต่อไปดูข้อที่4เนี่ย จะต้องไปดูภาพ ต่อข้อ4เลยนะคะ